นะฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะใครลืมกดไลค์บ้างนะฮะคุณชาลิสาสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะคุณสุกัญญา64นะฮะผ้าอยู่บ้านป้าสาอ้าวเหรอ ผ้าอยู่บ้านป้าสายาฮันนี่รู้แล้ว ผ้าอยู่บ้านป้าสา เสือทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วสมอน เสือพาไปร่วมต้นบุญตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ลงคลิปไปแล้ว
ไม่ได้บอกว่าให้เจ้ามาลงทุนให้เจ้ามาถ่ายเขากำลังเอาเงินใส่อันนี้
สอง ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับ
สวยนะ
พี่นิกไปไหนเนาะเมื่อกี้เห็นวิ่งมาน้องแดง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 นะครับ
ใส่ซองเลยเพราะว่าแต่ว่าอันนี้เอาอันเดียวก่อนนะบทนี้
ยายจะฝากกล้องด้วย
นะเมื่อวานพี่นิก
รอเพื่อนมันมาก่อน
เพราะว่ายายจะไปแต่งตัว ที่ยายให้
นี่ มันได้ทำแล้ว
ยายกดไฮไลท์ให้ยายด้วย
เมื่อวานใครได้ดูคลิปพี่นิกนะฮะนอนหลับ
ตอนนี้กดไว้แล้วนะคะ
นะขณะสวดมนต์โน้น่ารักมากเลยนะที่ศาลานะฮะ
โอ้ยแต่อันนี้มันใส่ได้หนึ่ง
กด ไว้แล้วแต่หมายถึงว่า
มันอันนี้มันใส่ได้หนึ่งเพราะมันเป็น
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกด
เดี๋ยวเราค่อยเสริมอีกทีหนึ่ง
รอดมาสั่น
ให้ไฮไลท์ให้
อันดับแรกเราใส่หนึ่งใบไปก่อน
หลอดมันสั่นอันเนี้ยยาวใส่ได้สอง
อะไรยาว
มาร่วม
ใช่ค่ะแม่
ก็ใส่
ต้นบุญ
มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่
ใช่
เขาก็ไม่ได้เอามาเยอะประมาณ 30 เอง
ค่ะ นั่นแหละ
ก็ ยูทูบเราก็30
อืม
ก็ FC ทำด้วยแล้วก็ซ้อนใส่
นะคะก็ FC นะคะขอบคุณ FC เนาะ
ได้แล้ว
นะคะร่วมบุญด้วยกันนะคะวันนี้เราได้บุญร่วมกัน
แต่ว่า FC อุทัยเพิ่นเป็นตัวตั้งให้ 19,999
คุณอะไรนะ
ยูทูบเบอร์นะคะจ้ะ
FC คุณอะไรนะที่ร่วม ที่เป็นผู้ร่วมตั้งนะชื่ออะไรนะ
จากอุทัยธานี
เพิ่นอุทัยธานีแต่ว่าเพิ่นไม่ได้ออกประสงค์ออกนาม
อ๋อเพื่อนเป็น
ค่ะ
มาจากอุทัยธานีเนาะนะฮะแต่ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ
อันนี้ก็เอาสองเลยแล้วแอนอันใบน้อยนี่
ฮะ
อาดึง
ซ้อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกเยอะอยู่
ก็นะคะ อนุโม
อธิษฐาน
ทนาบุญกับ FC ด้วยนะคะที่ร่วมบุญเข้ามาเนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราแห่
แล้วแต่ศรัทธาใครเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
พระ นา คปรก
แม่เขาเสียบเป็นไรเนี่ย
นะคะที่จะไป
ครับแล้ว
เสียบยังไงก็ได้ได้หมดเลย
ดอนสวรรค์นะคะ FC
ได้หมดนั่นแหละค่ะ
วันนี้ก็ถือเป็น ฤกษ์งามยามดี
หมดแล้วเนาะพุทธิจังได้อันเดียว
ขอบคุณคุณสุรีพรนะครับผมคุณสมจิตสวัสดีครับ
ตอนนี้แล้วเอามาใส่น้ำกันนะใบนั่นนะเดี๋ยวก็เอามาให้เขาเสียบอีก ต้นสามซ้อนสี่รถแล้วครับ
คุณโฟนออปโป้สวัสดีคุณศรีนวลครับนะฮะขอบคุณนะ
ตาอธิษฐานสิ
อ้าวให้ป้าอธิษฐานจะจึงคือ
ครับผม
นี่ใส่ได้สอง
อธิษฐานแล้ว
ท่านใดมีโฆษณากดหนึ่งให้หน่อยนะแอดมินน้อยบอกว่า
ชาติหน้าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีก
โอ้
ไม่มีโฆษณาเนาะนะ
โอ้ ยซึ้งเชียว
สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ท่านใดเห็นโฆษณาบ้างนะฮะคิดว่า
โอ้ยมันบ่ถือรางวัลที่หนึ่งนี่ยาสาธุ
อาจจะลืมเนาะนะท่านใด
อ้าวอ้าว
ขอให้ได้ล้านทรัพย์ไวๆสาธุ
มีโฆษณากดหนึ่งให้หน่อยครับ
สาธุให้ได้อยู่กับ
แดจัง
ดูโฆษณาแป๊บโอเคนะฮะ
ให้อยู่กับแดจังคุณตลอดไปว่าจังสี่แม่เว่าคือกันเจ้า
ท่านใดเข้ามาแล้วไม่มีโฆษณาก็ออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะครับผมเนาะนะครับ
สร้างคู่สมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนลุกเลยขนลุกเลย
เออตามนั้นละ โอ้จะได้คู่แล้วเหรอ
แอนขนลุก
โอ้ยขนลุกเลยนะเนี่ย
อ้าวทำไมใส่เสื้อตรงกันแอร์แฟมิลี่
นะ ฮะ
ใส่เสื้อตรงกันเลย
เอ้า
ใจตรงกันล่ะ
ไม่คือ ไปซักตากไว้
พอดีเลยเออ
ผ้านี้แม่ มัน
อืม
ไม่อยากจะเชื่อ
ซักตากไว้แล้วมันแห้ง
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อ
แห้งเร็วเนาะ
มันแห้ง
มันแห้ง
ปกติมันจะไม่แห้ง
เออ
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่ามันจะแห้ง
ซักแล้วมาแห้ง
เดี๋ยวค่ะ
เพราะว่าใส่เมื่อวานนี้นะคะเพราะเสื้อแอดแอนมีตัวเดียวนะ
เอาอันนี้ออกรอบนอก
FC เสื้อสีขาวนะปู่ปริจิต
ไอ้เกี่ยวค่ะ
นี่ค่ะ ก็เลยซักตากแห้ง
เดี๋ยวเราก็
พอตอนเช้าปุ๊บแห้งเลยเพราะตากพัดลมทั้งคืน
กระเป๋านี่เด้กระเป๋า ลุงจิมมาอนุโม้ทนาแล้วให้ FC น่ะ
โอ ย
เนี่ยค่ะ
FC เจ้านะ
มีโฆษณาจากคุณ ปุ๊เนาะนะฮะขอบคุณคุณประภาดา
เนี่ยค่ะ FC ทุกท่าน นี่นะคะ
คุณกุณรีนะฮะสวัสดีครับคุณรวีจิรัตน์สวัสดี
แล้วก็อยู่กับพี่อีกสอง
ก็
ครับคุณสมจิตนะ
ก็จะ
อนุโมทนาบุญนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
FC ทุกท่าน
เดี๋ยวอยู่
คุณณัฐ
วันนี้เรา
ลุงจิม
พรนะฮะ
ก็จะ
ตีสอง
คุณสุกัญญาคุณ
มีการแห่
โอเซ
นาคปรกนะคะไปที่
กาญจนากุดาศรีนะฮะ
วัดณดอนสวรรค์นะคะ FC เดี๋ยวเรารอคุณลุงมานะคะ
นะขอบคุณคุณบันรูมคุณ
ที่จะทำการ
เหรอ
เปิด
สุภาพรนะฮะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคุณออปโป้นะครับผม ขอบคุณนะครับ
ก็อนุโมทนาสาธุเนาะ
ครับผมนะฮะ
สวัสดีครับพบกับช่องบรรลัย
เช้านี้นะครับ
พี่เสือร่วมบุญต้นบุญ
ขุนหลวงนะครับ
ต้นบุญของเราก็
ไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะนะฮะ
เช้
ดกมากเลยเนาะ
ลงไปในคลิปแล้วนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ
านะครับวันนี้
นะดกมากเลย
คุณพี่รมกาเซอร์นะฮะคุณบุญทองนะฮะ สวัสดีครับคุณปณิตาสาธุคุณสมจิตสาธุคุณ
ฝากต้นบุญกันนะครับ
อันนี้ของ FC ลุงจิม
กรวิกา เมแม่นะฮะสวัสดีครับ
โอ้เบาดีดอกแล้วเบาก็มี
คุณจันทิพย์สวัสดีคร
เสียังเลย
บ นะคุณธีรพรใช่ไหมครับสุขใสนะฮะ มีโฆษณายังดูอยู่นะขอบพระคุณครับนะขอบคุณคุณหนูเล็กนะฮะ
ให้ลุงจิมมาอธิษฐานนะคะ
ขอบพระคุณครับผ ม นะสวัสดีจ้าลูกเสือพาไปนะร่วมอนุโมทนาบุญกับลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านขอบพระคุณครับสาธุครับ นะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมบรรยากาศยามเช้านะฮะจากทุ่งนาลุงพลนะฮะ
ลุงจิม เอามาค่ะหนูทำให้แล้วนี่
บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้นะครับนะโชคดีที่ฝนไม่ตกนะฮะโอ้
อิ่มบุญกันทั่วหน้านะ
เอาพี่เอามานะ
นะ
วันนี้
ของใคร
ดีจริงๆนะฮะเช้าวันนี้นะฮะ
วันนี้
ให้เขาเสียบ
วันบุญนะท่านผู้ชม